สวัสดีครับ ผมชื่อนายกันต์กวี เทียนปัญจะ คณะวิศวกรรมศาสตร์และอุตสาหกรรม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า เพลงที่จะพูดถึงคือเพลงข้างกายของวง Safeplanet เป็นเพลงแนวอินดี้ร็อกผสมผสานกับดรีมป๊อปและอัลเทอร์เนทีฟ เป็นสไตล์เฉพาะของวง Safeplanet ความหมายเพลงพูดถึงการที่มีคนรักคอยอยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลาชีวิต ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากลำบากหรือว่าความสุข ซึ่งการมีอยู่ของคนคนนั้นทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น ผมชอบเพลงนี้เพราะความหมายเพลงลึกซึ้ง รวมถึงดนตรีทำให้อบอุ่นและผ่อนคลาย ทำให้รู้สึกเหมือนมีคนคอยอยู่เคียงข้างเราในวันที่เหนื่อยล้าและท้อแท้ ขอบคุณครับ